หวังเฮ่อตี้หยีสือชินร่วมงานส่งท้ายปีเก่า แต่กลับเมินเหมือนไม่รู้จักกัน โดยทางหวังเฮ่อตี้กับทางหยีสือชินนะครับผมทั้งคู่นั้นเคยร่วมงานกันในเรื่องของรักของข้าและเมื่อไม่นานวันนี้ทางหวังเฮ่อตี้นั้นก็ได้ทำการเปิดตัวผลงานใหม่นั่นก็คือผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงและเมื่อไม่นานมานี้เขานั้นก็ได้ไปเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าของสถานีโทรทัศน์หูหนานร่วมกับทางหยีสูชินซึ่งในงานนี้ผมก็ได้มีดาราหลายท่านนั้นมาร่วมนะแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะอยู่ในงานเดียวกันก็ตามแต่ก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันใดๆเลยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่แฟนๆนั้นเคยถูกมองว่าเป็นคู่จิ้นนั้นก็ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วโดยในงานเฉลิมฉลองนี้ครับผมทางหวังเฮ่อตี้นั้นได้หันไปทำการสวมกอดทางเมิ่งจืออี้นักแสดงสาวจากเรื่องจิวฉงจือที่เป็นเพื่อนสนิทของทางหยีสูชินและในขณะที่ทางหยีสูชินนะผมกลับอยู่กับทางติ้งอี้ซีและหลินอี้ซึ่งทางติ้งอี้ซีนะผมก็เป็นพระเอกจากเรื่องดารารักนิรันดร์ที่ได้แสดงด้วยกับทางหยีสูชินนั่นเองโดยสามคนนั้นผมได้เล่นกันอย่างสนุกสนานถ่ายเซลฟี่และรวมไปถึงการเต้นรำแบบกลุ่มอีกด้วยโดยแม้ว่าทางหวังเฮ่อตี้กับทางหยีสูชินนะครับผมทั้งคู่นั้นจะเคยร่วมงานกันในเรื่องของรักของข้าเคมีของทั้งสองคนนั้นเข้ากันดีเป็นอย่างมากจนแฟนนั้นชื่นชมว่าราวกับทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักกันจริงๆเลยแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่นั้นดูเหมือนกับว่าจะเริ่มมีปัญหากันในช่วงโปรโมทละครเมื่อทั้งคู่นั้นได้เกิดการถกเถียงกันเรื่องบทบาทกลางไลฟ์สดทำให้บรรยากาศนั้นตึงเครียดหลังจากที่ละครของรักของข้าได้ออกอากาศจบนะครับผมทางหวังเฮ่อตี้กับทางหยีสูชินนั้นก็แทบไม่มีปฏิสัมพันธ์กันใดๆอีกเลยแม้กระทั่งในโอกาสที่ละครนั้นฉลองครบรอบหนึ่งปีทางหวังเฮ่อตี้นั้นก็ไม่ได้มาเข้าร่วมงานฉลองและในงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าพิธีกรนั้นก็ได้ประกาศทุกคนนั้นทำการกอดคนที่รักซึ่งหวังเฮ่อตี้นะผมก็ได้ไปทำการกอดเมิ่งจืออี้ทันทีซึ่งก็ได้เป็นการสร้างกระแสคู่จิ้นใหม่นะครับผมนั่นก็คือทางหวังเฮ่อตี้กับทางเมิ่งจืออี้นั่นเองในขณะที่ทางหยีสูชินนะผมก็อยู่ท่ามกลางชายหนุ่มที่เคยร่วมงานด้วยพวกเขานั้นได้มาถ่ายรูปรวมกันแต่ไม่มีทางหวังเฮ่อตี้ในภาพเลยแฟนคลับทั้งสองฝ่ายครับผมต่างตั้งข้อถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียที่ว่าทำไมทางหยีซูชินนั้นโพสต์ภาพในงานเฉลิมฉลองที่มีนักแสดงชายหลายคนในภาพแต่กลับไม่มีทางหวังเฮ่อตี้เลยซึ่งทำให้ทางแฟนๆของเธอและผมแสดงความคิดเห็นเสียดสีอยู่กับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นได้จบลงแล้วและในขณะเดียวกันแฟนคลับของทางหวังเฮ่อตี้นั้นก็ได้ตอบโต้ได้กล่าวว่าพวกเรานั้นไม่จำเป็นที่ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีกโดยความสัมพันธ์ของทางหวังเฮ่อตี้กับทางหยีซูชินจากคนที่เคยใกล้ชิดในจอและนอกจอดูเหมือนกับว่าเส้นทางนั้นจะได้สิ้นสุดลงแล้วเหลือไว้เพียงผลงานที่ตาตรึงใจแฟนๆเท่านั้นซึ่งในวงการบันเทิงนั้นก็เต็มไปด้วยการแข่งขันและความซับซ้อนมากมายความสัมพันธ์ระหว่างคนดังนั้นก็มักจะเปราะบางอยู่เสมอ